บ่แม่นโฮมครับ อันนี้ข้าวต้มผัด ข้าวผัด
ข้าวเหนียวมูนอีสาน
ไข่
นี่มันเป็น
เออ นั่นแหละ
มึงใส่ข้าวเยอะจัง
อย่าใส่ข้าวเยอะ
ไม่เยอะ
มันจะห่อใหญ่เกินไปไม่สวย ไม่อร่อย กินได้หมด
มาแย่ง
เผ็ด
ไม่ต้อง ไป
จะรอดไหมเนี่ย
เพิ่มอีกใบหนึ่ง เอาใบอ่อนไปห่อ อี
โอ้
อีติ
มันไม่ได้อ่ะ พี่กรณ์ก็น่าจะเห็น มันช่วยให้ยุ่งยากไปกว่าเดิมนะเนี่ย พี่กรณ์ก็เห็นปิด
เนี่ยแค่นี้เนี่ยแตกขึ้นมาอย่างเงี้ยพับกันนะ2 นิ้ว
เหี้ย สอบแล้ว
แต่มันสุกไม่ต้องสวยหรอกห่อไปเถอะ ไม่สวยถ้ามันยาวไปก็ตัดครึ่ง
แอนมึงไม่มีคลิป
บ้ามาห่อใหญ่แท้
สองใบเลย
สองใบ
เฮ็ด
เอาใบเดียว
ใบเดียวก็ได้
เฮ็ดคือของมึงเนาะ
ใบเดียวก็ได้
ของมึง ของอะไรเหรอ
เฮ็ดกูโกยมัน
เขาต้องมีเข็มกัด
ไม่ต้องกัดหรอกข้าวต้มนี่ใครจะมากัดอยู่เนี่ย พ่อคือเจ้าของเนี่ยเด้อเนี่ยนะ
พอไงเดี๋ยวให้แม่ตั้มยกเอง
สวยกว่ายังเยอะ
มึงไม่มีกีบ พี่กรณ์มีกีบ กีบ
นะโอ้ยขามแล้วแบบตอง
มีแต่ซีรีส์แหละไป
กล้วยนี่ต้องมาฉีดเลือด
ไม่ต้องใส่กีบก็ได้เนาะ
ข้าวต้มบักโคม
ใคร กูว่าได้จีบอยู่กูจีบว่าเป็นอยู่ มึงก็ชมว่ากูสวยว่ะ ไม่เอาซึ้งใหญ่อะพี่
ไม่คิดว่า
ไม่ใช่ข้าวต้มมัดข้าวต้มแบบนั้น
ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ อันนี้ข้าวต้มผัด
เออ
มันสุกกินได้แล้วตัวนี้
กินได้แล้ว
มันก็เกือบสุกอยู่แล้วเนี่ย
แต่ว่าเอาไปหนึ่งมันก็หอมเอง
เอาไม่พอ
ปลาขาวเยอะเลย
อย่าไปทักเขา ตัวเองยิ่งห่อใหญ่
เอาเลย แล้วบอกก่อนลองเช็คเลย
เดี๋ยวไปตองก็ไม่พอหรอก
เอาใหม่
มันห่อไอ้มันแซ่เข่าไว้ตั้งเครื่องกับมังคน
ก็สองถ้วยก็ผมสองถ้วยไง เอาไปกินแล้ว
กินได้มืออยู่แล้วข้าวต้มผัดคนเดียว ผมกินได้แต่ข้าวต้มผัด
ในได้กันเจดีย์แบบ ไปทางนู้นเลย
นี่จะมาอีกเหรอเอาไปไหน
เขาไม่แคร์ เขายืนข้างบน
สั่งอย่างเดียวสั่ง
เอาสอนมาอีกว่า
เอาช้อนมาอีกอันนึงมันจะได้เขี่ยเขี่ย
เยอะมาก
ครั้งแรกของกูเหมือนกันแหละ
เนี่ยให้มันเป็นแบบนี้ห่อข้าวอ่ะจะไปแบะออกมันอย่าห่อใหญ่ถ้าแบะออกอ่ะ ก็ไปกินสิ เอาซ้อนมาอีกพวก
เขี่ยแล้วพี่
ถ้ามีมะม่วงนี่โอเค
มันยังไม่สุกมันก็ตดทั้งคืน
ข้าวสุกแล้ว
แน่
ข้าวนึ่งสุกแล้วนะ
วาง ถ้ามีน้ำไอ้ มะม่วงไอ้มะม่วงสุกเลยนะตอนนี้นะ ม่วงน้ำดอกไม้
ข้าวเหนียวมะม่วงมันก็เป็นข้าวเหนียวมูนอยู่แล้ว แล้วห่อไปอีก
แอบ
ไหนนะ
อะไรคิดอะไร
เนี่ยต้องสุกนะแซ่บคือเก่า
กูแกะ
เหรอ
แกะ
พิษ พิษเหรอ ไอพิษมันว่าห่อสวยอ่ะก็เลยบอกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวบังห่อสวยแต่ว่าบังมันห่อสวยว่าสวยมันด้วยน่ะ <laughs> ดูสวยไหมดูนะสวยไหม <laughs> จะไม่กูเหลอได้ไง
มันยังไม่ยากหรอก ถ้ามันสุกก็แก่ถิ่มซื้อได้หรอ
เนี่ยถูกต้อง
พี่กอบอะแกถามกูสังเกตพี่ พี่ก็ดูวันนั้นน่ะ แกอยู่ตรงนั้น อุ้ย มึงได้จะสังเกตอยู่บอกโอ้กูเลยว่ามึงรู้จักอะไรทำไมจะไม่รู้แต่โอ้ยหรอก
ก็
สูนี่
มันก็รู้ความอยู่แล้วสิ
มึงก็รู้ความเหรอถ้าใครเป็นอะไรเนาะ โอ้ กูนี่ ผม ผมปล่อยผมดำแล้วแกเป็นแบบนี้คือกูจะเดินมา กูเลยว่าหรอ ตาม
ตำแล้วก็ตักกระเป๋า
เดี๋ยวผมไม่ตักให้
นี่อยู่นี่
อ๋อเหรอ ผมเล่าสาวแกแบบนี้แก แต่เจ้าเห็นเลยแกตั้งนาฬิกาเดิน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 แก ทำไมต้องใส่ ไป ที่แกอยู่ร้าน เป็นรองเท้ารองเท้าไม่ใส่ แกก็ ทำไมต้องใส่ถังนี้ก็ไม่รู้ คนก็เลยใส่คนก็เลยกิน เอาใส่ ถังนี้ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอ
เป็นแมวเครื่องใหญ่เต็มเลย
อะไรนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนสิ่งไง
เออก็ให้เจ้าซึ้งใหญ่นึ่งทีเดียวจบ
นึกว่ามันจะบ่หลายปานนี้นี่ล่ะ
โอ้พี่ก็ดูข้าวพี่เด้ ไก่แช่วะ
ว่าให้แช่หน่อย
ก็บอกสองถ้วยก็สองถ้วยอันเนี้ย ถูกต้อง โอ้ย
เด็กเด็ก
เออใช่ มันไม่ใช่คุณไปจีบหรอก มันอยู่ที่การผสมข้าวว่าข้าวอร่อยหรือเปล่า อันนี้ข้าวต้มนะไม่ใช่ห่อหมก ต้องสังเกตด้วยข้าวต้ม ข้าวต้ม
ไม่ใช่ห่อหมก
ไม่ใช่ห่อหมก ข้าวต้ม
ล้างน้ำก่อนแล้วมัน
มันไม่ได้อยู่ที่ห่อมันอยู่ที่รสชาติของข้าวต้ม
นี่ข้าวผัด
เออ ใช่มันอะไรไหม
มัน
รู้จัก
เออลืมไปไม่มีเหล้ากินเหรอไม่ได้เอาเหล้ามานี่หว่าไป เอาเหล้าหรือเอาเบียร์ เอาเหล้า
แอมเบียร์
แอมถูกหวยนี่ งวดนี้ข่อยไม่ถูกนะ นี่มึง
ไม่เอาเยอะหรอก170,000 พอ
นี่ มึงไม่ปลื้มนี่มึงเยอะนี่
เอาไปยังอมๆอยู่บ่จังเนี่ย
ไม่เพิ่งบินลงเครื่องมาเมื่อวานดิ
ใครอ่ะ
<laughs> เหมือนเข้าหัวมาใหม่
โอ้โหเสียค่าหัวใช่ไหม อย่ามาหลายเด้อป้าข้านกลัว
กลัวนั่นแหละมันเข้า
ข้าว ประกองไปแล้วบ่หู
อ๋อแต่กล่องมันจะใส่
กินแต่เช้านี่ล่ะป้าแข็งแรง แต่น้อยน้องเจ้าก็กลับมาตอนบ่ายๆเที่ยงๆคนบ่หลายดอกเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่วัน ไม่วันหยุด
แต่ว่าหยุด ว่ามันหลายละ
มันก็สอบมันอืดข้าวเหนียว
มันพองตัว อืม
แช่ตู้เย็นก็กินอยากกินก็อุ่น
ก็ต้องใส่ตู้เย็น
เราจะไปข้างนอกจะบอกว่าให้ซื้อหน่อยให้กินหน่อย ซื้อ ซื้อ
ไม่
แอปโอนแล้วก็ บอกแกเนี่ยว่าสิ้นเดือนให้เงินออกไปเอาก็ได้
เนี่ย
เงินมันเป็นผมในของมัน ผมไม่ซื้อหรอก เพราะเออได้เงินพญานาคมานั่นแหละโอ้พญาส่วน
เขายืมไปวัดละ แอนไปแล้วก็จ่ายค่าโทรศัพท์ไป 4,000
ม้า ไอ้ม้าอันเมื่อวานเนี่ยแกมาบอกใจที่ว่าข้างกันใช้เนมาอีกแล้ว
หาเล่น
อย่าลงตัวไปอบล่ะ เดิน Come on.
อยากกิน ตั้งเลย
ตั้งเลยตั้งเลย กว่ามันจะร้อน ข้าวต้มนะ ข้าวต้มนะไม่ใช่ห่อหมก
หนึ่งว่าโดน
อันไหนที่อันไหนที่แบบว่าไม่สวยคือของพี่นะ
เขาไม่ได้กินที่ความสวย
ห่อหมกนะ จะมากินอย่างอื่นเลยจะกินแค่ข้าวต้ม โอ้ถ้ามันเยอะมันก็หยดออกหมดอ่ะ
เอาได้เอาได้อีกขวดหนึ่ง
ว่า
บอกมันเยอะได้อีกขวดหนึ่ง
อ่ะโตยผมไปหาปลาบอก เอา วิวไปของเขาเจ็บ
ที่นั่งสาวอินโด กล้วยพ่อกับบ่ต้องใส่
แซ่บไปเลย ถั่วดำพี่บอลเนาะ
แทนหมดถั่วดำ
เอาเหรอเป็นอย่าง
เอาถั่วดำใส่กิน
ก็ไม่ต้องกินถั่วสิ
ผมกินผมกินเลยผมกิน ต้มกิน
เป็นข้าวเหนียว ข้าวกะทิ มันเป็นที่รถไปซื้อ
ที่ไหน
ตลาด
อะไรนะ ไม่มีหรอกพูดเรื่อย ม่วงที่ไหนจะมี
เด็ก เผาเลย
ไม่ได้เมื่อกี้เราเรื่องด้วย
ต้องทำกินก็ต้องเลย
ไม่ต้องมันเยอะๆเลย ใส่เยอะเลย โอ้ย ข้าวเหลือตั้งเยอะ เขาจะ แค่แต่ใบตองแค่แต่ใบตองมีปัญหาแล้วกูอะ
ว้ายดีกว่า
แค่แต่ไม่ต้องก็มีปัญหามึง
ไปเลย ตัดไปพุ่น ตัดโค้งขวาโค้งซ้าย เออนั่นแหละ ฝั่งเดิมมันแหละ ต้องโค้งมากเดี๋ยวมันจะโค้งโค้งมาทำไมมันตัดไปนู่นมันจะกลมเนี่ยมันง้ำเข้าเลยเห็นไหมมันโค้งมาแบบนั้นเห็นไหมง้ำเข้าเลย
รูปหัวใจนะตัดไม่ต่อ
ตัดไม่ต้อง ตัดไม้หมดนั่นแหละไม่พอหรอกแหมลูก มันไปโค้งเขาแล้วก็เป็นรูปหัวใจตัว ได้
ตัดโค้งฝั่งเดียวเฮีย
ตัดโค้งไปหาแจมุมมันมันโค้งเขาในแบบนี้ เขาบ่ห่อใหญ่ดอกข้าวต้มอันนี้
มึงก็รู้
ตัดใบตอง
มึงก็บ่สร้างพูด
ห่อใหญ่บ่ได้แล้วมันเป็นรูปหัวใจ ห่อข้างหนึงกับรูปข้างหนึง
โค้งฝั่งเดียวพอ
ห่อข้างหนึงรูปข้างหนึงเป็นรูปหัวใจ
กูว่ากูขี้ลายแล้วมึงขี้เลก็กู
เออแบบนั้นแหละ
ต้องให้แทนไปสอน กูไม่เคยมีงานฝีมืออะไรแบบนี้ในชีวิต ไม่เคย ว้าสวย พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
สูงใหญ่กว่านี้ แก็บเข้าไปกับลูกพี่อ่ะ
มอไซค์นี่ก็ดีประกาศขี่ไป
ไม่ชนอะไรก็ไปได้
มันเป็นที่จับจ้องนะเนี่ย
จับ
ไอ้ตอนนี้เขาห้าม
มันเป็นที่จับจ้องนะมอเตอร์ไซค์คันนี้
เรื่องยามไม่ดี
ป้ายทะเบียน
วันนั้นผมไปตลาดนัดหน้ามองผมหน้า
ขนาดไปเมื่อเช้ายังบอกไปเลย
เอาไอเนี่ยสวยอยู่
หมดแล้ว
เดี๋ยวไปตองลูกผมได้ด้วย
เขาตัดมันจะออกมาเป็นวงกลมพอดีอ่ะ
ทิ้งแล้วนะใบตองหมดแล้ว
บ้าไปทิ้งทำไมไว้เอาไว้คลุมเนี่ย
มึงจะไปทิ้งทำไม ไว้จะโปะข้างหน้ามันเนี่ย
ไงไงโพดไงโพดวัน
มึงจะห่อหมกไง
ได้อีกสองห่ออยู่ ได้อีกห่อ
โชคดีนะ
มาห่อหนึ่งห่อก็พอแล้วตรงนั้น
อันนี้เดี๋ยวจะเอาให้หมดเลยเนี่ย
อีกห่อหนึ่งพอดีนะ
เอาเหรอ
เกียร์รวมกันได้เป็นห่อ ไปแยกรถไปเลย 3 โล
เอาแทน
ได้
เอาใส่ต่อ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเพิ่งห่อ เวียนเหนียว
อืม
เขาอันนั้นเนี่ยเขากำลังตอนย่ำไหม ค่อย
หมดแล้วดิ
ได้เลยถุงในหม้อ
มึงไปทำอะไรอ่ะเอาแฮะมาปิดหนามันแทน ใบตองมา
เอาไปตองมาคุ้มเลย
อ๋อใบตองเปลี่ยนสีมันจะไม่แวบแบบว่า
แต่เปลี่ยนเป็นสีอย่างเราไปตองเป็นสีนี่ตัว
พี่กรจับได้บ่ได้กล้วยวะพี่
ห่อสุดท้ายเลยกล้วย
ใช่ไหม
ชีวิต เดี๋ยวบอกว่า ลูกพี่วันนี้เนี่ย